สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมาดามน้ำเพชรอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายมีอะไรจะมาเล่าให้ฟัง มี ผู้หญิงคนหนึ่ง คือยายไม่อยากจะเอ่ยชื่อของเขาเนาะ เขาได้โทรมาปรึกษายาย เกี่ยวกับ เรื่องสามีของเขา คือสามีของเขาอ่ะ ค่อนข้างจะเจ้าชู้ แล้ว ผู้หญิงคนนี้ เขาได้จับ ได้ว่า สามีของเขาอ่ะ ได้แอบไปติดต่อกับผู้หญิง ข้างนอก ก็แอบคบกัน แล้วเขาก็จับได้ พอจับได้ สามีของเขาก็ ไม่ยอมรับค่ะ ไม่ยอมรับ ว่า มีอะไรกัน เขาก็พูดแค่ว่า นัดเขามาดูงาน มาเคลียร์งาน ประมาณนั้น แต่ ผู้หญิงคนนี้เขาก็ เชื่อว่า แฟนของเขาอ่ะต้องมีอะไรกับผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมนั่นแหละ เขาก็ได้โทรมาปรึกษายาย ว่า จะทำยังไง ยายก็เหมือนยังไงอะ ก็ รับฟังไปก็คือผู้หญิงคนนี้เขาก็ได้ รู้จักยายพอสมควรและยายก็รู้จักเขาพอสมควรนั่นแหละ พอที่เขาจะเชื่อใจ เล่าอะไรอะไรอะไรให้ยายฟังเนาะนั่นแหละเขาก็ได้โทรมาปรึกษายายว่าจะทำยังไง คือ ผู้หญิงคนนี้เขาได้ แอบติดตามแฟนเขาคือแอบติด GPS แล้วก็ ที่บ้านเขาก็จะมีกล้องวงจรปิดด้วยใช่ไหมนั่นแหละ แอบ ติด GPS ไว้กับรถ เวลา สามีของเขาอะเอารถไปไหนไปไหนแล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็สามารถจะเช็คได้ใช่ไหมนั่นแหละ เชื่อไหม เขาพยายามทำทุกอย่างผู้หญิงคนนี้ เพื่อที่จะจับให้ได้ว่าแฟนของเขาอะมีอะไรกันกับผู้หญิงคนนี้ ยังไงยังไงอ่ะ จนวันหนึ่งอ่ะ ผู้หญิงคนเนี้ย เขาดูตาม GPS ใช่ไหมนั่นแหละ แล้วเขาก็ตามไปเจอว่าแฟนของเขาอ่ะ อยู่ตรงไหนตรงไหนใช่ไหมเขาก็ไป ตามที่ GPS มันบอก แล้วก็เขาได้อัดเสียง เครื่องอัดติดเครื่องอัดเสียง ด้วยนั่นแหละ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะจับให้ได้ นั่นแหละ แฟนเขาก็ไม่ยอมรับอีก นั่นแหละ เขาก็เลยได้โทรมาปรึกษายาย ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ไม่รู้จะทำยังไงเขาอยากให้ยายออกความคิดเห็นออก ถ้าเผื่อ มีช่องทาง หนทางดีๆช่วยกัน หาทางออก อะไรประมาณนั้นน่ะ ยายก็บอกว่า ก็หลอกถามไปเลยสิ ถามว่า ได้มีอะไรกับผู้หญิงคนนั้นจริงๆไหม ในเมื่อเขาไม่ยอมรับใช่ไหมเราก็แกล้งเป็นผู้หญิงที่ ใจดีหน่อย ก็หลอกถามไปสิ ในเมื่อเราถามเขาหลายครั้งอ่ะเขาไม่ยอมรับใช่ไหม ก็ต้องใช้มุกนี้ยายบอก ให้ถามไปว่า ชอบเขาเหรอ ถ้ามีอะไรกันน่ะ ยายไม่ว่าหรอกนะถ้าเกิดว่าชอบเขาจริงๆอ่ะ ก็เอาเขามาอยู่ด้วยดิ จะได้มาช่วย ฉัน ดูแลคุณช่วยกันดูแลบ้าน ทำงานช่วยกัน หลอกถามไปเลย ยายก็พูดอย่างเงี้ย แนะนำเข้าไป ดูซิว่า สามีของเขาอ่ะจะพูดออกมายังไง เชื่อไหมสามีเขาว่า บ้าเหรอ ไม่ยอมรับอีกไม่ยอมรับอีกแล้วผู้หญิงคนนี้นะเมียเขานะ เช็คกระทั่ง ธนาคาร น่ะในมือถือใช่ไหมนั่นแหละ โอนเข้าโอนออกอะไรกี่บาทกี่บาทอย่างเงี้ย เช็คทุกอย่าง เช็คทุกอย่างนะ ก็เห็นมีโอนออก โอนเงินออกมั่งทีละ 2,000 3,000 บางทีก็ 5,000 อะไรอย่างเงี้ย เห็นโอนออก แล้วก็มันก็ประจวบกับเวลาที่เขาเจอกับผู้หญิงด้วยเวลาโอนเงินน่ะกับเวลาที่เขาแอบนัดผู้หญิงน่ะมันเป็นเวลาที่ ห่างกันไม่มากน่ะนั่นแหละ เขาเมียเขาก็เลยสันนิษฐานว่า มันต้องโอนเงินให้ผู้หญิงนี้แน่เลยอะไรประมาณเนี้ยนั่น ยายก็ได้แนะนำเขาไปว่า ถ้าเชื่อว่า เขามีอะไรกันจริงๆเขาแอบโอนเงินให้กันจริงๆใช่ไหม ก็บอกสามีไปเลยยายบอกว่าให้พาผู้หญิงคนนั้นน่ะมาอยู่ด้วยกันเลย ยายก็บอกอย่างนี้แหละ ในเมื่อ เขาไม่ยอมรับใช่ไหมดีกว่ามันแอบโอนเงินให้ผู้หญิงคนนั้นดูแลผู้หญิงคนนั้นแต่เราอ่ะเป็นภรรยา เราต้องทำงานงอกๆไหนจะดูแลบ้านไหนจะงานบ้านไหนจะงานนอกบ้านเราทำทุกอย่าง นั่นแหละเรื่องอะไรเราจะยอมลำบากคนเดียวแล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะมันทำอะไร มันแค่ คอยมาเอาเงินใช่ไหม ยายก็พูดอย่างนั้นแหละ ยายก็ถึงได้แนะนำเข้าไปไง ให้มันมาอยู่ด้วยกันเลยยายบอกดูซิว่ามันจะอยู่ด้วยกันสักกี่น้ำ นั่นแหละมันจะได้รู้ ว่าผู้หญิงอ่ะ สามีของเราอ่ะมันจะได้รู้ว่าผู้หญิงอ่ะ รักมันหรือว่าแค่อยากได้เงินของมัน นั่นแหละ ให้มันมาลำบากด้วยกันเลย ยายว่าเรื่องอะไรเราจะลำบากอยู่คนเดียวใช่ไหมนั่นแหละ ยายว่า เขาก็บอกยายผู้หญิงคนนั้นเขาก็บอกยายว่าโอ๊ย ทำใจไม่ได้ ทำใจไม่ได้ก็ต้องทำยายบอกว่าอย่างเงี้ย ทำใจไม่ได้ก็ต้องทำถ้าอย่างนั้นก็คือ จะเลิกกับเขาไหมล่ะ ทำได้ไหมล่ะยายก็พูดอย่างเงี้ยถ้าเลิกกับเขาไม่ได้เราก็ต้องยอมยายก็พูดอย่างนี้ ใช่ไหม ในเมื่อสามีของเราอ่ะถ้าเรายังรักเขาอยู่อ่ะ ถ้าเราเลิกกับเขาไม่ได้อ่ะ เราก็ต้องยอม ให้เขาเอาผู้หญิงคนนั้นน่ะมาอยู่ด้วยกันเลยยายก็บอกอย่างเงี้ย เชื่อเถอะ แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะมันก็เด็ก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 กว่าเราด้วยเด็กอะไร มันจะมาชอบคนแก่ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่เพราะเงินน่ะ นั่นแหละ เชื่อเถอะยายบอก เขาไปนะเชื่อเถอะผู้หญิงคนนั้นน่ะ มันไม่มาอยู่หรอกถึงมันอยู่มันก็อยู่ไม่ได้ยายพูดอย่างเงี้ย มันก็แค่มาอยากได้เงินแค่นั้นแหละ แล้ว ปล่อยมันใส่กันเลยยายพูดอย่างเงี้ย ผัวเราจะได้รู้ ว่าเด็กอ่ะ มันจะมีความจริงใจไหม นั่นแหละ เขาก็พูดว่าโอ๊ยทำใจไม่ได้ เออ ทำใจไม่ได้เราจะหาทางออกยังไงอะในเมื่อ ตามแล้วทำทุกอย่างก็แล้วติด GPS ก็แล้ว ตาม ทำคลิปอัดคลิปอัดเสียงอัดฟังเสียงอ่ะนั่นแหละก็แล้วนั่นแหละยายก็บอกเขาไป เออ มันก็มีวิธีนี้แหละที่จะช่วยได้ยายก็บอกเขานะ <laughs> โอ้ย ทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้เขาก็พูดอยู่อย่างเงี้ย ผลสุดท้าย ผู้หญิง มันก็ไม่มาหรอก คือสามีของเขาอ่ะ ไม่ยอมรับ ว่าชอบ เด็กคนนั้น นั่นแหละ ขนาดแกล้งพูดไปว่า ให้ชวนกันมาอยู่ด้วยเด็ก พากันมาทำมาหากินนั่นแหละ สามีของเขาก็ไม่ยอมรับ ยายก็ถึงอยากจะบอกว่า ถ้าเราอะ ไม่อยากจะเสียสามีเราไปใช่ไหม ให้มันมาอยู่ด้วยกัน ไม่งั้นก็ตกลงกันไปเลยว่า ถ้าคุณจะดูแลผู้หญิง เด็กคนนั้นน่ะ คุณก็ต้องให้ฉันรับรู้นะเรื่อง การเงิน ทุกบาททุกสตางค์ เพราะฉันรักคุณนะฉันถึงได้ยอมให้คุณน่ะเอาเด็กคนนี้มาอยู่ด้วย ยายก็ได้แนะนำเขาไป เราจะได้รู้ไงว่าเขาให้เงิน เด็กคนนั้นอะ เท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหมนั่นแหละ ฉัน ถ้าเขาทำให้คุณอะ มีความสุข ฉันก็ยินดี และเราจะได้รู้พฤติกรรมของเด็กคนนั้นด้วย ใช่ไหมนั่นแหละเราก็รู้พฤติกรรมของสามีเราด้วย ถึงเราไม่ยอมอ่ะ เขาก็แอบคบกันอยู่ดีใช่ไหม นั่นแหละ ถึงในใจของเราอ่ะ มันจะเจ็บช้ำใช่ จะทำใจไม่ได้อ่ะ เราก็ต้องทำนะคะ เราอะยอมเสีย แต่เราไม่ยอมเสียทั้งหมดใช่ไหมคะ ดีกว่าสามีของเราอะ ไปอยู่แอบกินกับเด็กคนนั้นน่ะ โดยที่เราไม่รู้ แล้วเขาดูแลกันยังไงอะไร ให้เงินกันเท่าไหร่ เขาก็ไม่รู้ใช่ไหม ถ้าเขามาอยู่กับเราอะ เรารู้ทุกอย่าง เราควบคุมได้ทุกอย่าง ก็นั่นแหละ ยายพูดนะว่าเชื่อเถอะ เด็กอะ มันมาอยู่ได้ไม่นานหรอก ยายก็บอกเขาไปประมาณเนี้ย มันก็แค่มาอยากได้ เอาแค่เงินแค่นั้นแหละ มันจะได้รู้สามีเราอ่ะ มันจะได้รู้ ว่าใครอ่ะ จะรักจริง นั่นแหละ ผลสุดท้ายก็ เขาก็ ทำตามที่ยายแนะนำนะคะ นั่นแหละ <laughs> เขาก็ทำ ผลสุดท้าย แฟนของเขาอ่ะ ก็ไปมีอีกเด็กคนใหม่อีก อยู่อย่างเงี้ย อยู่เรื่อยๆ เขาก็ ผู้หญิงคนนั้นก็โทรมาปรึกษายายอีก คือ จะมี ใหม่อยู่เรื่อยๆ ประมาณเนี้ย โอ้ย ยายก็บอกเขาว่า ถ้าเลิกได้ก็เลิก ทนไม่ได้ก็ไม่ต้องทน ยายก็บอกเขาไป แต่เขาก็รักสามีเขามากนะเนาะ นั่นแหละ มันก็มีวิธีเดียวอะที่ยายแนะนำอะ ดีกว่าเขาขนข้าวขนของ ขนสมบัติ แอบไปอยู่กินกันข้างนอก โดยที่เราไม่รู้ใช่ไหม ถ้าเขามาอยู่กับเราอะ เรายังรู้นะคะ ว่าสามีเราอะ อะไรยังไง ดูแลเด็กคนนั้น ยังไง มันก็อยู่ในสายตาเรานะคะ นั่นแหละ เราก็ต้องยอมเสียค่ะ ถ้าเราไม่อยากจะ สูญเสียสามีของเราไปใช่ไหม เราก็ต้องเลือกที่จะเสียบ้าง นั่นแหละ ผู้ชายเจ้าชู้อะ ยังไง ต่อให้เราจะติด GPS ติด กล้องวงจรอัดคลิปอัดเสียงยังไงอะ มัน จับได้มันก็ไม่ยอมรับหรอกค่ะ ถึงยอมรับ ถึงเราจะเห็นกับตาได้ มันก็ไม่เลิกอะค่ะ มันเป็นสันดานค่ะ ผู้ชายเจ้าชู้อะ มันไม่มีวิธีไหนที่ จะปราบ ผู้ชายเจ้าชู้ได้หรอกค่ะ มันมีวิธีเดียวหรอกค่ะ บอกให้มันมาอยู่ด้วยกันเลย ช่วยกันทำมาหากินเลย นั่นแหละ แล้วเราก็ต้องควบคุม ทรัพย์สมบัติ ควบคุมเงิน นั่นแหละ มันก็ต้อง ทำแบบนี้แหละค่ะ มันเลือกไม่ได้ ยายก็บอกเขาไป ผู้ชายเจ้าชู้นะคะ มีวิธีเดียวอะ ถ้าเราไม่เลิกกับเขา ยายว่ามีวิธีนี้แหละ ดีที่สุด ถึงเราจะ ช้ำใจเจ็บใจ เมื่อเรามองเห็นภาพบาดตาบาดใจอะ มันก็ต้องทนเจ็บค่ะ ในเมื่อเราอะ เลือกที่จะ อยู่กับเขาอะ ในเมื่อเราไม่อยากจะสูญเสียเขาไปอะค่ะ ยายก็เข้าใจนะคะ หัวอกลูกผู้หญิงอะ เวลาสามีนอกใจอะ มันก็ต้อง ใช้วิธีนี้แหละค่ะ เอามาอยู่กินด้วยกันเลย จะได้มาช่วยกันทำมาหากิน พูดไปเลย เรื่องอะไรเราจะยอมลำบาก อยู่คนเดียว ผู้หญิงคนนั้นมันไม่ได้ลำบากอะไรเลย มันคอยมาเอาแต่เงินแล้วมันก็ไปอะ มันไม่ได้ทำอะไรเลยอะ แต่เราอะต้องปฏิบัติพัดวี ทำทุกอย่าง ดูแลสามีดูแลบ้าน ทำงานอีก ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยอะ ใช่ไหม นั่นแหละ ยายถึงได้บอกเขาว่า เอาวิธีของยายอะ เผื่อ ใครอะได้มาดูคลิปนี้แล้วอะ ก็ ถ้า หากว่า คลิปของยายมีประโยชน์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเจอปัญหา เหมือนประมาณนี้ค่ะ ก็ลองทำดูนะคะ เพื่อผลประโยชน์ของเราค่ะ ถึงเราจะเสียสามี เราไม่ยอมเสียทั้งหมด ใช่ไหมคะ เราก็ต้องดูแล ผลประโยชน์ ของเราด้วย เรื่องอะไร เราจะยอมเสียทั้งหมดค่ะ ถ้าหากว่าคลิปยายเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ยายด้วยนะคะ เอาไว้คลิปหน้า ยายจะมีอะไรใหม่ๆ มาเล่าให้ฟังอีกนะจ๊ะ บ๊ายบาย